สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสสวัสดีค่ะฟ้านะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อ TikTok ของฟ้าอีกแล้ว ก็อาจจะเอ่อทักทายวนๆวกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างใหม่กับ TikTok มากๆ เราเราเราไม่ได้ฝึกอะไรกับน้องเลย เราพยายามที่จะแบบหาทำเป็น TikToker นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเอ็นดูเราแล้วก็เออมาดูชวนเพื่อนมาดูคลิปเราอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณพวกคุณมากเลยค่ะ วันนี้เราก็มาแกะขนมเออเขาเรียกอะไรนะผักกรอบนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เราเราเราแบบอัดไว้ก่อนแล้วก็มันใส่เสียงทีหลังอาจจะตะกุกตะกักอาจจะลนๆอะไรบ้าง ก็เราจะปรับปรับไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลยค่ะอ่ะค่ะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ น้องน้องเราได้แกะน้องมาก่อนหน้านี้สักแป๊บหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็กินกินไปนิดหนึ่งแล้วก็แบบเออโอเคนะบางอันก็แข็งมากแล้วมาดูค่ะ บางอันเราแกะออกมาให้ดูว่าเออโอเคนะ ก็มาดูกันค่ะว่าเรากินอะไรกันบ้างในนี้นะคะ อันนี้อันนี้จากที่เราดูน่าจะเป็นของจีนนะคะ เพราะว่าภาษาจีนเต็มที่มากแต่เราก็อ่านไม่ออกนะคะ ก็มาดูไปด้วยกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เปิดมาด้วยชิ้นแรกนะคะ เราไม่แน่ใจน้องว่าน้องคืออะไร แต่ว่าเราว่าน่าจะเป็นมันม่วงค่ะ ก็โอเคค่ะ ชิ้นแรกไม่ได้แข็งเท่าไหร่ เออรอดรอด ตอนแรกนึกว่าจะแข็งโป๊ก แต่ก็ไม่ก็กินกินไป ต่อต่อไปเป็นน้องชิ้นที่สองค่ะ ซึ่งเราหยิบน้องเห็ดมา ซึ่งตั้งแต่กินมายังไม่เจอน้องเห็ดเลยค่ะนี่ชิ้นแรก อันนี้อันนี้น้องอร่อยมากชอบ รอบนี้นะรอบนี้น้องมันม่วงอีกแล้ว ซึ่งก็โอเคนะ แต่ว่าเรา มันมีขนุนนะเรารู้สึกไม่โอเคกับขนุนในนี้มาก ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแต่ว่าส่วนตัวเราไม่ชอบขนุนในนี้นะ แต่ทุกคนอาจจะชอบ เช่นแม่เราเป็นต้น ตอนนี้เรากำลังหาทำหยิบพุทราหรืออินทผลัมก็ไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าน้องแข็งโป๊กมาก ซึ่งเราก็คุยคุยหยิบหยิบอยู่นะคะ ก็มาดูกันว่าน้องเป็นยังไง ซึ่งเสียงก็คือนั่นแหละ กรุบกรอบกรุบกรุบกรอบมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย